ไปแล้วนะ อาเชิญท่านกะทิ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอให้ทีมงานกระรอกน้อยจงโชคดี
สาม
บ้างไกลนะครับบ้างไกล
สองหนึ่งไป
บ้างไกล
ไปลูกไป
รอกน้อยนะครับ
ดันไปลูกดันไปดันไปดันไปลูก ยาวไปยาวไป
อย่าหยุดดันไป
แอร์เทวดานะครับมืออื่น
ดันไป
มืออื่นแอร์เทวดาครับ
เออโอ้ยกระลอกยังคือบอกง่ายแถวบัน
โอ้โห เมืองเมือง
ล่างไปลูก
ล่างปลาย
กำลังได้สี่สิบ
กระรอกน้อยนะครับบนฐานโอ้บนฟ้า
ล่างไป
โอ้บังคอ
สี่สิบห้า ล่างไปอีกนิดเดียวลูกนิดเดียว
ปาด กระรอกน้อยนะครับกดไลค์กดแชร์
ห้าสิบห้า
มืออื่นนี่มีแอร์เทวดา
วางหางเรียบร้อย
หัวไฟก็แย่มหน่อยแล้วเนาะเนาะ
ขึ้นสูงนะครับฝั่งนี้ ยังมีควันอยู่
ควันยังติดยังโจ ร้อยผ่านไป
หนึ่งร้อยผ่านไป โอ้ปวดแขน
ควันยังติด พอดับกระดับ
หางดี
หางดี
ดีไว้ก่อนล่ะ
สราชวงศ์เจ้านะครับ
ราคาก็บ่ธรรมดานะครับห้าสิบแปดสิบอ่าบ่เป็นของเอาง่ายปานใดเบิ่งกันไป
บ้านคิวต่อไปจะจุดเป็นโล่เงินนะครับแล้วก็อเฉลิมพลนะครับ
อ่าเบิ่งกันไปก่อนนะครับ
จุดสองหาง
การวางหางช่วงแรกๆนี่ยังยังบ่ทันนิ่งเด้อท่านเด้อยังใส่หัวเป็นตัวสีกบๆอยู่นะครับ
ตัวเลขมันศูนย์